สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆมาดูบ้านลดราคา ขายในราคาสุดพิเศษกันอีกหนึ่งหลังนะครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ป่ายางใหม่ซอย1ใกล้ๆกับห้างแมคโครโลตัสแม่สาย ใกล้กับที่ว่าการอำเภอแม่สาย ใกล้กับโรงพยาบาลแม่สาย และอยู่ใกล้ๆหน้าด่านแม่สายนี่เองนะครับ บ้านมีเนื้อที่ 26 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และพื้นที่ชั้นล่างเป็นห้องโถงใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านหน้าบ้านลานจอดรถนะครับ ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อย สามารถจอดรถได้ถึง2คันเลยนะครับ พื้นที่ชั้นล่างประกอบไปด้วย 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และห้องโถงใหญ่ กว้างมากๆเลยนะครับ บ้านติดผ้าม่าน มุ้งลวด เหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อย หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ครับผม ห้องครัวของเราก็ติดเครื่องดูดควันและพัดลมระบายอากาศไว้ให้ด้วยนะครับ ขึ้นบันไดมาดูชั้นบนกันต่อเลยนะครับ พื้นที่ชั้น 2 ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องโถง ครับผม นี่เป็นห้องนอนใหญ่บริเวณด้านหน้านะครับ มีระเบียงออกไปด้านหน้าบ้านด้วยนะครับ นี่เป็นบริเวณห้องนอนด้านหลัง มีระเบียงออกไปด้านหลังบ้านด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นพื้นที่บริเวณห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการบ้านราคาถูก ทำเลดี ใกล้หน้าด่าน อยู่ในตัวเมืองแม่สาย ตัวบ้านกว้างๆ พื้นที่ใช้สอยมีประโยชน์เยอะ เรียนเชิญแวะเข้ามาชมบ้านก่อนได้นะครับ ขอขอบพระคุณครับ